안녕하세요 你好 สบายดีจ้า อู้วันนี้เรามีซุปเปอร์ฮีโร่และเหล่าผองสัตว์ทั้งหลายโอ้โห มาดูกันเลยจ้า ก่อนอื่นเราต้องเรียกซุปเปอร์ฮีโร่ออกมาจากกล่องก่อน มาเลยจ้าพอเปิดหนึ่งสองสามว้าว เป็นซุปเปอร์แมนนั่นเอง เราต้องใส่ชุดให้ก่อนนะ ใส่ชุดให้ซุปเปอร์แมนก่อน แล้วก็เปิดสวิตช์เลย โอ้ เปิดคันแรกมีไฟที่มือ คันที่สองพร้อมหนึ่งสอง โอ้ โอ้ มาเต้นโยกเยกโชว์นั่นเอง โชว์ step dance แล้วเราก็เอาเจ้าสัตว์ทั้งหลายมาด้วย มาเลย zebra มาเลย ไดโนเสาร์ว้าวไดโนเสาร์คอหลุด เราต้องใส่คอให้เขาก่อนนะคะ โอ้ยใส่อย่างนี้นี่เอง แล้วก็เปิดสวิตช์เลย โอ้ยตัวนี้คอยาวจริงๆเลย สายพันธุ์นี้เรียกว่าอะไรนะ น้องๆรู้ไหม แบรคิโอซอรัสนั่นเองจ้า โอ้เดินช้าหน่อยๆนะ ตัวนี้ล่ะ รู้จักกันไหม raptor นั่นเอง dinosaur หน้าตามจะดุร้ายจะสู้กับซุปเปอร์แมนแล้ว ไม่ให้สู้กันหรอกไปเลย dog สุนัข ยกหางขึ้น ไปเลย แพนด้าว้าวตัวนี้ขอนำเสนอเลยนะ เป็นแพนด้าซิ่ง โอ้ยังไม่ปล่อยแล้วก็จะไปแล้ว แพนด้าไต่กำแพง ไปเลย โอ้อย่างเฟี้ยวอ่ะน้องๆ bye bye โอ้ bye bye จ้า